สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะขอร้องเรียนท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ท่านนายกครับ จะมาสร้างอุโมงค์ลอด ถนนร่มเกล้าตัดมอเตอร์เวย์ ตรง แอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบัง กี่โมงครับ ช่วยลงมาดูแลหน่อยครับ ลงมาดูแลหน่อย ตรงสามแยกนี้รถติดมากเลย แต่ถ้าเป็นวันศุกร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์รถติดกว่าจะผ่านได้ครึ่งชั่วโมงครับท่าน เมื่อไรจะสร้างอุโมงค์ลอดครับ ช่วยแก้ปัญหาหน่อย มันเป็นทุกข์ของชาวบ้าน ชาวบ้านเบื่อหน่ายมากเลยครับ ท่านนายกเศรษฐา สร้างอุโมงค์ได้เลยครับ นะครับนะท่านนะ สวัสดีครับท่าน